ตัวประกันสังคมนะคะที่จะมีการขยับเพดานรายได้ขึ้นมาจาก 15,000 บาทเป็นขั้นบันไดเนี่ยนะคะซึ่งส่วนหนึ่งก็ทำให้มนุษย์เงินเดือนหลายคนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เนี่ยก็จำเป็นต้องหักเงินเข้าประกันสังคมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปตามกันนะคะว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรในช่วงของ Personal Finance ค่ะ พูดคุยกับคุณชลิต รัษฐปานะนะคะกรรมการผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนนะคะคณะกรรมการประกันสังคมสวัสดีค่ะคุณชลิตคะ
คุณชลิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณชลิตครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับมาหรือว่าความจำเป็นอะไรที่ตอนนี้จำเป็นต้องมีการปรับเพดานขึ้นออกมาเป็นขั้นบันได3ขั้นดังที่ว่าไปนี้ครับ
ครับจริงๆอะครับเรื่องนี้ครับมันควรจะถูกปรับมานานแล้วครับ ยอดเพดานที่อยู่ที่ 15,000 บาทเนี่ยครับมันคามาตั้งแต่ประมาณที่ ช่วงปี 2533 ที่เราได้มีการก่อตั้งกองทุนประกันสังคมขึ้นมาครับซึ่งเราก็เห็นอยู่ชัดเจนนะครับว่าแบบอัตราเงินเฟ้อเนี่ยครับมันก็ปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นมากกว่าช่วงนั้นค่อนข้างเยอะแล้วครับดังนั้นก็คือกลายเป็นว่าตอนนี้ครับปัจจุบันเนี่ยคนจำนวนมากก็ค่อนข้างตันเพดานแล้วครับแล้วก็ไม่สามารถสมทบเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมได้ครับก็เป็นปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ อืม
ค่ะแล้วหลักการในการคำนวณนะคะที่จะต้องขึ้นเป็นขั้นบันได 17,500 20,000 23,000 บาทเนี่ยเราคิดคำนวณจากหลักการอะไรคะ
ปัจจุบันนะครับถ้ามองจากรายได้นะครับของผู้ประกันตนปัจจุบันเนี่ยครับเงินเพดานที่ควรจะเป็นตอนนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 ครับแต่ก็ เราก็ต้องการให้มันมีการค่อยๆขยับไปนะครับก็ไม่อยากให้มัน ฉุดกระชากจนเกินไปครับก็เลยเป็นการค่อยๆปรับแบบขั้นบันไดแบบนี้ครับทางสำนักงานทางฝั่งนายจ้างก็เห็นด้วยเราก็เลย ขยับกันตามเฟสที่ครม.ได้เคาะออกมาล่าสุดเนี่ยแหละครับ
คุณชลิตครับในฐานะที่คุณชลิตเองเป็นบอร์ดนะครับเป็นกรรมการฝ่ายผู้แทนผู้ประกันตนนี้นะครับมองว่าการปรับขึ้นในครั้งนี้สอดรับกับสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันมากน้อยขนาดไหนและจะส่งผลกระทบนะครับต่อผู้ประกันตนเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ครับก็แน่นอนแหละครับว่าเราในฐานะตัวแทนฝั่งผู้ประกันตนเนี่ยนะครับก็คือเราต้องจ่ายเพิ่มนะครับสำหรับคนที่เรียกว่าชนเพดานแล้วนะก็คือคนที่ ยังไม่ชนเพดานเนี่ยก็คือประมาณ 50% ประมาณ 50% ของผู้ประกันตนในมาตรา33ตรงนี้ครับก็ยังไม่ชน ก็จริงแต่อีกประมาณ 50% เนี่ยชนแล้วนั่นหมายความว่าพวกเราจะต้องจ่ายเพิ่ม นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยครับคือการจ่ายเพิ่มของประกันสังคมเนี่ยมันใช้หลักการว่า ส่งมากได้มากนะครับส่งน้อยได้น้อยนะซึ่งเรื่องตรงนี้ครับมันไม่ได้ apply เฉพาะบำนาญอย่างเดียว แต่มัน apply กับพวกเงินว่างงานเงินกรณีสงเคราะห์บุตรนะครับเงินกรณีพิการต่างๆด้วยครับของพวกนี้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ไทหมดเลยนะครับก็คือว่า มันจะคิดจากเปอร์เซ็นต์เทียบกับ เขาเรียกอะไรนะครับเพดานค่าจ้างของเรานะครับก็คือพอเราปรับเพดานค่าจ้างตัวนี้ครับสิทธิประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยครับเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่ไม่มีความจำเป็นต้องไปนั่งรอเคาะรอพิจารณาอะไรแล้วครับก็คือว่าพอคุณส่งเพิ่มเนี่ยครับจากประมาณ750บาทเนี่ยไปเป็น800กว่าเนี่ยก็คือสิทธิประโยชน์ของคุณก็เพิ่มตามโดยทันทีเลยครับซึ่งแน่นอนว่าสิทธิประโยชน์หลักๆของประกันสังคมเนี่ยครับมันคือเงินบำนาญเนอะ
อืม อืม
แล้วเงินบำนาญตรงนี้ครับมันก็จะเพิ่มพูนแล้วก็สามารถสู้กับสถานการณ์เศรษฐกิจในอนาคตได้แน่นอนนะครับก็การขึ้นตรงนี้ครับอาจจะไม่เป็นยังไงใครๆก็ไม่อยากจ่ายเพิ่มนะครับที่แน่ๆแต่การจ่ายเพิ่มในหลักการของประกันสังคมเนี่ยครับมันทำให้นายจ้างและรัฐที่จ่ายเป็น percentage เหมือนเราเนี่ยครับมัน มีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายเพิ่มด้วยนะครับดังนั้นก็อย่าลืมว่า เวลาเราจ่ายเนี่ยเขาต้อง match เราแล้วพอเขา match เราเนี่ยมันก็หมายความว่าสิทธิประโยชน์เราก็จะได้รับจาก หลายอีกสองฝ่ายเพิ่มขึ้นด้วยครับก็มองว่าเป็นสิ่งที่
อืม
จริงๆเรื่องนี้ครับเป็นสิ่งที่ฝั่งผู้ประกันตนสนับสนุนแล้วก็ได้รับข้อกังวลจากฝั่งนายจ้างค่อนข้างเยอะกว่าด้วยซ้ำครับ
อืมค่ะเพราะว่านายจ้างต้องควักเพิ่มถูกไหมคะผู้ประกันตนเขารู้สึก
อืม
ใช่ครับ
ว่าเขาได้สิทธิประโยชน์เพิ่ม
ใช่ครับและนายจ้างก็ไม่ได้ใช้ สิทธิประโยชน์ตรงนี้โดยตรงนะครับก็ <laughs> ดังนั้นก็คือเรียกว่าเราไอ้เงินที่เราจ่ายเนี่ยเงินส่วนของเราเนี่ยก็เหมือนเอาเข้าไปออมนะคล้ายๆอย่างนี้
อา
แล้วก็ฝั่งนายจ้างก็ต้องจ่ายมาทบกับเรานะคล้ายๆprovident fund อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือนายจ้างก็มาทบกับเรารัฐก็มาทบกับเราอีกนิดหน่อยนะครับแล้วเงินทั้งก้อนตรงนี้ครับมันก็เพิ่มพูนครับจากการที่เรา
อือๆๆๆ
เพิ่มเพดานค่าจ้างตรงนี้ครับเพื่อให้คนที่เขาจ่ายทะลุเพดานอยู่แล้วเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์ที่เขาควรจะได้รับครับ
หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะการขยับรอบนี้หรือว่ามีประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนที่อาจจะล้มละลายในอนาคตด้วยหรือเปล่าจริงๆคุณชลิตอยากชี้แจงเรื่องนี้ยังไงคะ
อืม
จริงๆเรื่องนี้ครับ หลายฝ่ายก็อาจจะมองว่าพอเงินใกล้หมดก็ต้องเก็บเพิ่มอะไรเงี้ยครับแต่นี้จริงๆแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบ
อืม
เขาเรียกอะไรนะไม่มีนัยสำคัญขนาดนั้นนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังมีคนทำงานอยู่จำนวนหนึ่งนะก็คือเรายังไม่ใช่
อือๆ
Super Age Society นะคือถึงแม้เราจะมีผู้สูงวัยค่อนข้างเยอะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังมีคนทำงานอยู่จำนวนหนึ่งนะครับดังนั้นก็คือว่าการปรับเพิ่มตรงนี้ครับ ปี67เนี่ยเราก็ยังสมทบได้เก็บเงินสมทบเนี่ยได้มากกว่าเงินสิทธิประโยชน์ที่จ่ายออกนะครับนั่นหมายความว่าเงินตรงนี้ก็ยังไป บวกให้กับกองทุนที่นำไปลงทุนได้ด้วยนะครับแล้วก็นี้ยังไม่นับว่าผลตอบแทนจากการลงทุนเมื่อปีที่แล้วนี่ก็ยังเป็นบวกอยู่ค่อนข้างมากอยู่นะครับมากกว่าที่คาดการไว้ ดังนั้นก็คือตอนนี้ครับถามว่าเราลุกลี้ลุกลนที่จะต้องไปไล่เก็บเงินไหมอะไรเงี้ยครับก็ไม่ใช่ครับส่วนตัวเลือก ตัวเลขนะสถิติที่หลายคนอาจจะมองในเชิงคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยว่า อีก30ปีจะล่มอีก40 ปีจะล่มอีก20ปีจะล่มครับทั้งหมดนี้เป็น
อืม
forecast นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันปกติสำหรับทุกกองทุนนะครับก็คือว่าเราจะต้องมานั่งดูกันว่าหากเราไม่เปลี่ยนอะไรเลยไม่เปลี่ยน direction อะไรทั้งนั้นเลยทั้งการลงทุนทั้งสิทธิประโยชน์ทั้งอะไรเนี่ยมันจะอยู่ด้วยตัวเองเนี่ยไปได้กี่ปีนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดตอนนี้คือเปลี่ยนแทบทุกเดือนแล้วครับ <laughs> ดังนั้นคือ
อืม
forecast ตรงนี้ก็คิดว่ายังไงก็ไม่ตรงครับ
ค่ะ
ครับคุณชลิตครับเราพูดถึงขาสมทบมาเยอะแล้วในแง่ของขาที่จะได้รับก็คือตัวของสวัสดิการที่จะรับตรงนี้เนี่ยมองว่ามีความคุ้มค่ามากน้อยขนาดไหนอะไรจะเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างครับ
ตัวหลักๆเลยนะครับก็คือคงจะเป็นบำนาญนะครับ หนึ่งในสิ่งที่จะมาสอดรับกับสูตรบำนาญใหม่ที่เรียกสั้นๆเป็นว่าสูตรแคร์นะครับก็คือตัวนี้นะครับก็ สูตรบำนาญเนี่ยครับมัน จะทำให้เรียกว่าไงดีคือพอเราส่งมากขึ้นเนี่ยครับมันก็จะไปเกลี่ยกับทั้งการสมทบตลอดชีวิตเรานะแล้วตอนนี้การสมทบตลอดชีวิตของเราเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นด้วยการยกเพดานค่าจ้างตรงนี้นะครับดังนั้นคือหลายๆคนเนี่ยที่เงินชนเพดานแล้วนะครับคือปัจจุบันเนี่ยทั้งเพดานเก่าสูตรบำนาญเก่าเนี่ยคือคนที่ ส่งมา15ปีแล้วรับบำนาญเลยเนี่ยครับก็คือจะได้แค่ประมาณ 3,000 บาทนะครับถึงแม้คุณจะส่งชนเพดานมาโดยตลอดก็ตามนะครับแล้วก็คือต้องขอย้ำเตือนว่า มนุษย์เงินเดือนไทยเนี่ยประมาณ 50% เนี่ยครับส่งเกินเพดาน 15,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะส่งเกินตรงนี้มาสะสมมาเป็นบำนาญของเขาในอนาคตเนี่ยแต่กลายเป็นว่าพอเพดานมันจำกัดเขาไว้ตรงนี้ครับไม่ว่าเขาจะบริหารชีวิตยังไงสุดท้ายแล้วประกันสังคมก็จ่าย บำนาญให้เขาแค่ 3,000 บาทเป็นขั้นต่ำเมื่อครบ35 ปีครับซึ่งแน่นอนมันมีตัวทวีคูณของมันอีกถ้าเขาส่งเพิ่มนะครับแต่พอเพิ่มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ได้เยอะกว่าเดิมไม่มากครับก็เรียกว่าส่งหลัก20 ปีก็จะประมาณ 4,000-5,000 บาทเท่านี้ครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าเรายกเพดานตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง เราก็มองว่าหลายคนเริ่มไหวแล้วนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า 15,000 เนี่ยครับใช้ตั้งแต่ปี 2568 แล้วนะครับดังนั้นก็คือรายได้ของหลายคนเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นด้วยเงินเฟ้อด้วยอะไรก็ตามนะครับก็ตรงนี้ครับก็จะทำให้ช่วงบั้นปลายชีวิตของเรานะครับก็คือจะมีบำนาญที่เรียกว่า
ค่ะ
เพียงพอต่อการอยู่อาศัยมากขึ้นนะครับก็อาจจะยังไม่หรูหราเนื้อเท่าประเทศโลกตะวันตกอะไรอย่างนี้นะครับที่สามารถไปเที่ยวไปอะไรได้แต่ก็ ควรจะดีกว่า 3,000-4,000 บาทที่เป็นอยู่ตอนนี้ครับ
อืมค่ะแล้วในระยะยาวล่ะคะการจัดการประกันสังคมให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ตอบโจทย์การดูแลคนไทยที่สูงวัยเพิ่มขึ้นเรามองการแก้ไขปัญหาที่ไม่ใช่เพียงแค่ทีละจุดยังไงบ้างคะ
โอ้ก็คิดว่าอย่างแรกเลยนะครับคือตอนนี้ครับเราก็น่าจะได้เห็นนะครับว่า30 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ35 ปีเนี่ย ประกันสังคมเนี่ยอาจจะแทบไม่ค่อยอยู่ในหน้าสื่อเท่าไหร่เลยนะครับ
อืม
อืม
ก็จะมีเป็นการเคลื่อนไหวของนักสหภาพแรงงานขบวนการแรงงานต่างๆบ้างแต่ในสังคมที่เรียกว่ากระแสหลักเนี่ยครับจะไม่ค่อย ได้ออกมาเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ครับด้วย พอเรามีการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับแบบทางตรงปี66เนี่ยตอนนี้ประกันสังคมอยู่ในหน้าสื่อค่อนข้างบ่อยค่อนข้างเยอะเลยกลายเป็นว่าคนจำนวนมากพูดคุยกันเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะจนนำมาถึงการพูดคุยของเราในวันนี้ด้วย
ค่ะ
ประเด็นตรงนี้ครับมันก็ทำให้เราเห็นได้ว่าการบริหารจัดการของกองทุนเนี่ยครับมันยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเท่าไหร่
อืม
นะครับก็คือค่าใช้จ่ายของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยทั่วไทยเนี่ยประมาณปีละ 5,000 ล้านบาทนะครับซึ่งพอเราเข้าไปดูตัวเลขแล้วเนี่ยครับจริงๆมันค่อนข้าง
อืม
ลดสเกลได้อีกเยอะพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะในเชิงของการจัดซื้อจัดจ้าง IT อะไรอย่างเงี้ยครับก็หากเราลดตรงนี้ได้นะเพราะอย่าลืมว่าปีละ 5,000 ล้านบาทเนี่ยถ้าเราลดได้ยกตัวอย่างเช่น เหลือปีละ 4,000 ล้านบาทเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ 1,000 ล้านบาทที่เหลือเนี่ยก็คือสามารถนำไปลงทุนแล้วแน่นอนว่าพอลงทุนปุ๊บมันก็ งอกเงยแล้วก็กลับมาลงทุนเวียนไปเวียนมาได้อีกครับตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะช่วยในการเติมกองทุนบำนาญของเราค่อนข้างเยอะอยู่ครับแล้วก็แน่นอนว่าฝีมือในการลงทุนต่างๆอย่างเงี้ยครับค่อนข้างจำเป็นที่จะ ต้องให้สำนักงานประกันสังคมเนี่ยครับออกจากระบบราชการนะครับเขาจะได้มีการ สามารถมีการจ้างงานที่ เรียกว่าอิสระนะหรือว่ายืดหยุ่นกว่านี้ได้นะครับทำให้สามารถไปแข่งขันใน ตลาดหลักทรัพย์ ทั้งในไทยและทั่วโลกได้นะครับก็คือเรียกง่ายๆว่าอาจจะปรับเปลี่ยนให้คล้ายๆกองทุนของข้าราชการหรือกบข.ครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะที่กบข.เนี่ยเป็นกองทุนที่ไม่อยู่ในระบบ
อืม
ราชการนะครับถึงแม้จะเป็นเงินของข้าราชการส่วนของประกันสังคมเนี่ยเป็นเงินของคนที่ไม่ใช่ข้าราชการแต่บริหารโดยข้าราชการอยู่ตอนนี้ครับ
อืม อา ค่ะแปลว่าเรามีแนวทางที่อยากจะให้ประกันสังคมออกมาเป็นอิสระไม่ได้ถูกบริหารโดยราชการในอนาคตอันใกล้นี้ถูกไหมคะ
ครับครับแต่ก็ยังขอย้ำอยู่นะครับว่าก็ยังเป็นหน่วยงานรัฐอยู่เช่นเดิมนะครับก็จะไม่ได้ เรียกว่าไปเป็นอิสระแบบเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าจะคล้ายๆเรียกว่า
อืม
ในเชิงกฎหมายนะครับก็จะเหมือนธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าก็เหมือนกบขอย่างเงี้ยครับก็คือให้ประกันสังคมมีพรบของตัวเองนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ในเชิงกฎหมายเช่น
อืมอืม
ในการทวงหนี้จากสถานประกอบการที่อาจจะสมทบไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังเป็นการดำเนินงานภายใต้ เขาเรียกอะไรนะการบังคับใช้กฎหมายหรือการพิทักษ์กฎหมายโดยกระทรวงแรงงานอยู่เหมือนเดิมครับ
อืมค่ะค่ะ
ชัดเจนเนาะ วันนี้ขอบคุณคุณชลิตมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณชริต รัฐปานะนะคะซึ่งเป็นบอร์ดผู้ประกันตนคณะกรรมการประกันสังคมก็ชัดเจนนะคะกบข.เป็นเงินราชการที่ไม่ได้ถูกบริหารโดยราชการประกันสังคมเป็นเงินเอกชนที่ถูกบริหารโดยราชการดังนั้นปลายทางก็หวังนะคะว่าอาจจะมีการ ยกระดับนะคะกองทุนนะคะให้มีอิสระมากขึ้นนะคะแม้ว่าจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐแต่ว่าคนที่บริหารงานแล้วก็วิธีในการทำงานเนี่ยอาจจะสามารถมีความคล่องตัวมากขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้วยนะคะส่วนเพดานที่ตอนนี้มีการขยับก็ท้ายที่สุดก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนมากที่สุดนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ